ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Triumph Motorcycle Thailand ที่ชลบุรีนะ เป็นโรงงานที่กำลังจะเปิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นโรงงานที่ หก เป็นโรงงานที่ผลิตมอเตอร์ไซค์ขึ้นทั้งคันเสร็จเลย ก็คือวันนี้เราไม่ได้มาดูมอเตอร์ไซค์แต่เรามาดูระบบรักษาความปลอดภัย นอกจากกล้องวงจรปิดแล้ว ยังมี Walk Through เครื่องตรวจจับโลหะและสแกนอาวุธ เราไปดูการติดตั้งและเขาใช้ทำงานอะไร ไปกันครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวของโรงงาน Triumph นะครับ และทางเดินที่ผมเดินอยู่นี้ก็คือทางเดินเข้าออกของพนักงานก่อนเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยเครื่อง Walk Through สแกนโลหะ เพื่อป้องกันการโจรกรรมอะไหล่ออกไปข้างนอกครับ ก็คือตอนเดินออกเนี่ยก็จะมีการเดินผ่านเครื่อง Walk Through สแกนโลหะนะครับ และในส่วนนี้ก็คือจะติดกันทั้งหมด สาม ตัว สอง จุดนะครับ และนอกจากนี้ทาง Triumph Thailand เนี่ยก็ยังไว้วางใจให้ Digital Focus เนี่ยติดเครื่องสแกนโลหะทุกโรงงานของ Triumph นะครับ
วันนี้ที่มาส่งงานนะครับจะเป็นตัวรุ่น สามสิบสาม โซนนะครับ โมเดล
เอส เอ็ม จี ห้าสามสาม ไอ ซี ค่ะ
อ่าครับผมก็ตัวนี้มีได้ สามสิบสาม โซน แล้วก็มีในส่วนของกล้องด้วยเพื่ออ่า capture ใบหน้าด้วยนะครับ ส่วนของการใช้งานนะครับ ฝั่งเมื่อกี้จะเป็นเรื่องของ display หน้าจอเพื่อแสดงอ่าตัวภาพวิดีโอนะครับอ่าส่วนทางนี้นะครับของพี่จะใช้เป็นในส่วนของการอ่าตรวจเช็คอะไรบ้างครับ
อ่าตรวจจับอ่าโลหะของอุปกรณ์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ครับผมชิ้นส่วนทุกอย่างที่เป็นโลหะอ่าจากการผลิตออกมาพนักงานต้องเดินผ่านประตูนี้ครับผมแล้วตรวจจับโลหะ
ครับ อ่า
ว่าใครแอบพกอะไรมาหรือเปล่า ก็จะมีรปภช่วยตรวจอีกทีตรงนี้
อ่า
โดยหลักๆก็คือใช้เครื่องนี้แหละครับตรวจพนักงานที่เดินผ่านประตูนี้
ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตามตัวตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ เวลามีบุคคลที่เดินผ่านมาแล้วมีสิ่งของนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวโอเคก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ด้วยจอของเขาเนี่ยจะแบ่งเห็นชัดเจนกว่ารุ่นเก่าๆ ก็คือมี สามสิบสาม โซน ก็จะขึ้นให้เป็น สามสิบสาม ช่องเลยนะครับ ส่วนบริเวณไหนที่มีสิ่งของเขาก็จะมีตัวแถบแดงๆขึ้นให้ รวมถึงตรงประตูนี้ก็จะมีเรื่องของไฟสีแดงขึ้นให้ด้วยนะครับอาจจะมีเสริมนิดนึงก็คือในส่วนของการนับ part นะครับ ก็จะมี part ที่เป็นข้างบนนะครับ เป็นการนับเขาของบุคคลที่เดินเข้ามา ถ้าไม่มีของเลยจะขึ้นแค่ข้างบน แต่ถ้ามีของปุ๊บหรือมีในส่วนที่ผิดปกตินะครับ ตัวเครื่อง alarm ก็จะนับข้างล่างให้นะครับ ตัวนี้สามารถนำมาตรวจเช็ค แล้วก็เข้าซอฟต์แวร์ได้นะครับ ว่าวันหนึ่งมีการเข้าออกกี่ครั้งอย่างนี้นะครับ เป็นต้น แล้วก็มีการ alarm กี่ครั้ง โอเคครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ